สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชม วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญสะสมเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยจะนำเสนอเหรียญ ชนิดราคา1บาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2530ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด ในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้พี่จอยนำเสนอ เหรียญปีพ.ศ. 2530 ชนิดราคา1บาท เป็นเหรียญที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆจะเป็นเหรียญที่หายากลำดับที่8เลยทีเดียวนะคะ เป็นเหรียญ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ปีพ.ศ. 2530 ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายนะคะ ทรงฉลองพระองค์คลุย แล้วก็ขอบเหรียญ ด้านซ้ายก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช แล้วก็ด้านขวาขอบเหรียญก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ วันที่ประกาศใช้วันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2529 นะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ด้านบนก็จะเขียนคำว่าประเทศไทย ปีพ.ศ. 2530 ด้านล่างก็จะเป็น ชนิดราคา1บาทนะคะ เป็นเหรียญที่ มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอ เก็บได้เก็บเลย เก็บสะสมนะคะ พี่จอยพูดเสมอมาว่าการสะสมคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมเพื่อ เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลาน และก็ออมเพื่อ ทำกำไรไว้ในภายภาคหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่จอยเก็บปีพ.ศ. 2530 ได้เยอะมากเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ปัจจุบันก็หายากมากๆ แต่ก็ยังมีพบเจอหมุนเวียนอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปตลาดพบเจอ เหรียญแบบนี้ พี่จอยว่าเพื่อนๆที่ชอบสะสมก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ อนาคตสดใสแน่นอนค่ะ เก็บเหรียญ แบบนี้ไว้ไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนๆจ๋า เราเก็บไว้ก็เหมือนเราได้ออม เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามนะคะ ติดลำดับที่8 เหรียญหายาก ปีพ.ศ. 2530 พี่จอยก็มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ได้รับรู้รับฟังนะคะว่าเหรียญไหนที่น่าจะ เก็บสะสมนะคะ เหรียญที่พี่จอยเก็บไว้ไม่ได้ผ่านการล้างเลยนะคะ เดิมๆยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่จอยว่าจะหาเวลาว่างทำความสะอาด เหรียญบ้างก็ยังไม่มีเวลาเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เหรียญพวกนี้นะคะ ตามที่พี่จอยบอกตอนนี้ราคาก็เกินหน้าเหรียญไปมีการซื้อขายกันก็อยู่ที่15 บาท นะคะ 10 บาทถึง15 บาท ก็ถือว่า มีราคานะคะ ถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็อาจจะ 20 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะประมาณนี้ พี่จอยขอบคุณมากมายนะคะ ที่เพื่อนๆติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดติดตามพี่จอยด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ